สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวในส่วนของตัวคำถามที่ผมเคยได้รับจากทางเพื่อนๆทางบ้านมานะ เกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อนๆบางคนก็ถามว่าโซลาร์เซลล์ที่ผมเคยติดตั้งไปก่อนหน้านี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ยังใช้งานอยู่ไหม ผมก็บอกเลยว่ายังใช้อยู่ครับ แล้วมันก็ยังใช้ได้ดีนะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อไม่กี่อาทิตย์ เมื่อประมาณสักเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เปลี่ยนระบบนิดหน่อยนะครับ จากตัวโซลาร์เซลล์เดิมที่เคยใช้ที่เป็นระบบ off grid นะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็น power station แทน เพราะว่า ทำให้ผมสามารถที่จะเอาไว้ใช้งานเวลาไปแคมปิ้งได้นะครับ เพราะว่าเดิมตอนนี้ในบ้านผมจะมี 2 ระบบด้วยกันก็คือ off grid กับ on grid นะครับ เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาเหมือนกัน เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่คือ power station นะครับทำงานในระบบของ off grid นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวก เพราะว่ามัน built in ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะ จากตัวเซตใหญ่ๆ ก็เหลืออยู่แค่นี้นี่แค่นี้เหลือแค่นี้ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์พาเนลเนี่ย ผมก็ไปซื้อเป็นแบบ portable mobility มาได้ก็คือแบบเคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็เป็นของ b u e t i ใช้งาน พกพาสะดวกหน่อยอะไรประมาณนั้น นั่นก็เลยกลายเป็นที่มาว่า ก็เลยยุบ ตัวโซลาร์เซลล์ off grid นะครับเซตนั้นก็คือขายทิ้งไปทั้งแบตเตอรี่ทั้งตัว อินเวอร์เตอร์แล้วก็ ตัวอะไรอีกอะตัว solar charger เออก็ขายทิ้งไปด้วยนะ ก็ไม่มีแล้วสำหรับตัว off grid เพราะมาใช้เป็น power station แทน แต่ยังคงใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ ใช้อยู่เดิม 160 วัตต์นะครับ จ่ายไฟให้กับตัวนี้ นะครับ ผ่านทาง พอร์ต ที่เห็นเนี่ย คุ้นเคยนะ ใครใช้โซลาร์เซลล์รู้เลยนี่คือพอร์ต MC4 นะครับ ใช้ผ่านพอร์ตนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัว power station ผมนะครับ ก็คือตัวนี้นี่นะ อันนี้ผมซื้อของ ตัวอะไรว่าผมเลยลืมยี่ห้อเลย EcoFlow ครับ นะซึ่งผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าทำไมผมซื้อ EcoFlow ทำไมไม่ซื้อ Bluetti สำหรับตัว power station นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะทวนซ้ำให้ ว่าทำไมนะครับ แต่ทำไมที power ไอตัว solar panel ดันซื้อ Bluetti เดี๋ยวคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งทีนี้มาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามผมเรื่องของตัวโซลาร์เซลล์ว่าระบบ off grid on grid มันต่างกันยังไง เพราะว่าในวันนี้ยังมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังเข้าใจสับสน แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่า อยากติดโซลาร์เซลล์เพียงเพราะอยากจะประหยัดเรื่องของค่าไฟนะครับ แต่ดันไปติดโซลาร์เซลล์แบบที่เขาเรียกว่า off grid ซึ่งดูแล้วจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับในความเห็นส่วนตัวผม ทีนี้มาคุยกันก่อนครับว่าโซลาร์เซลล์แบบ off grid on grid คืออะไรนะครับ เอาแบบที่คุ้นเคยกันมากที่สุดเลยในวันลานี้นะ และหลายคนน่าจะได้ใช้กันมาแล้วตามต่างจังหวัดนะครับ ก็คือโซลาร์เซลล์แบบที่เขาเรียกว่า off grid นะครับ โซลาร์เซลล์แบบ off grid เนี่ยมันเป็นโซลาร์เซลล์แบบที่มีเอาผมบอกถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์ก่อนนะโซลาร์เซลล์แบบ off grid ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะกี่วัตต์ก็แล้วแต่ที่ซื้อมาใช้งานกันนะครับ จะเป็น high volt หรือว่า low volt อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าต้องการให้ได้ efficiency ดีๆ ประสิทธิภาพในการประจุไฟได้เยอะๆนะครับ ก็ต้องเป็นแบบ high volt นะครับ แบบที่ผมทำในบ้านเนี่ย เป็นลักษณะของ low volt นะครับไม่ได้ทำแบบ high volt ที่แบบเป็นร้อยร้อยโวลต์หรือว่าหลายสิบโวลต์ผมทำแค่ 12 โวลต์เท่านั้นเองนะครับ ในตัว grid tie หรือว่าในตัว solar charger เนี่ยก็ซื้อมาแค่ระดับ 12-24 โวลต์เท่านั้น ทีนี้ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว คือมีแผงโซลาร์เซลล์ อีกตัวหนึ่งในการทำงานของโซลาร์เซลล์แบบ off grid ก็จะต้องมีตัว solar charger นะครับ solar charger ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการ แปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาเข้าที่ตัว solar charger นะครับ step ไฟ down ลงมาแล้วก็ควบคุมการชาร์จไฟของตัวแบตเตอรี่เห็นไหมเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นแล้วแสดงว่าต้องมีแบตเตอรี่ด้วยใช่ครับต้องมีแบตเตอรี่ด้วยครับ พอมีแบตเตอรี่ปั๊บมันก็ชาร์จไฟเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าจะซื้อแบตเตอรี่เนี่ยขนาดความจุกี่แอมป์ นะครับกี่แอมป์อาว หรือจะใช้แบตเตอรี่แบบไหนในการที่จะเอามาทำหน้าที่ในการเก็บประจุไฟนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรด หรือจะเป็นแบตเตอรี่แบบแห้ง หรือจะเป็นแบตเตอรี่แบบ ลิเธียม ฟอสเฟตเห็นไหมลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียมไอออนดูจะแบบแพงอ่ะลิเธียมไอออนก็อาจจะเป็นพวกแบตเตอรี่แบบ cell pack แบบ 18650 อะไรอย่างเงี้ยหรือ 21600 อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ค่อนข้างแพงหน่อยลิเธียมฟอสเฟตน่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับก็แต่ละ แบตเตอรี่มันมีองค์ประกอบที่ดีของมัน ซึ่ง อันนี้ไว้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในการอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันเพราะไม่งั้นมันยาวมากๆนะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยว่าในแบตเตอรี่ที่ใช้งานในกลุ่มของโซลาร์เซลล์เนี่ย นิยมใช้นะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับลิเธียม NMC ก็ไม่ค่อยใช้หรอกลิเธียมฟอสเฟต ด้วยเหตุผลหลักสำคัญเลยคือราคาไม่แพงครับ แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัย นะครับถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ตัวอื่นนะครับตะกั่วกรดก็แบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะจะมีค่าที่เขาเรียกว่า depth of discharge นะครับหรือ DOD เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่โอเคนะเนี่ยไว้เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังทีหลังแต่ผมบอกก่อนว่าในแบตเตอรี่ที่ใช้ในวงการโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เพราะฉะนั้นพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่ามีแผงโซลาร์เซลล์นะครับมี solar charger แล้วก็มีแบตเตอรี่นั่นคือ ตัวโซลาร์เซลล์แบบ off grid นะครับหมดหรือยังยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเราต้องการใช้ไฟถูกไหม เราอยากใช้ไฟเป็น 220 โวลต์ เพราะฉะนั้นจะต้องมีอีกอุปกรณ์อีกตัวนึงที่เขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่ในการแปลงไฟที่มาจากตัวแบตเตอรี่ นึกออกนะ มาจากตัวแบตเตอรี่ ออกมาเป็นไฟ 220 โวลต์ที่เพื่อนๆจะใช้งานกัน ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันก็จะมีประสิทธิภาพต่างๆกันไปนะครับ ก็พูดถึงกำลังโหลดการจ่ายไฟนั่นเองนะครับ ว่า 220 โวลต์ที่จ่ายออกมานั้น จ่ายออกมาได้กี่วัตต์ นึกภาพออกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนวัตต์มากๆ คุณก็ต้องซื้อพวก ตัวอินเวอร์เตอร์ที่ รับโหลดได้เยอะๆนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้น แล้วก็ในการใช้งานของอุปกรณ์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์พวกนี้มันจะมีอยู่ 2 ประเภทอีกเหมือนกันก็คือการ จ่ายไฟ 220 โวลต์แบบ Pure Sine Wave กับแบบที่ไม่ใช่ Pure Sine Wave นะครับ เพื่อนๆจะงงว่า Pure Sine Wave คืออะไร Pure Sine Wave เนี่ยมันเหมือนกับที่การไฟฟ้าจ่ายมาที่บ้านเรานะครับรูปพอดกราฟ Pure Sine Wave เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเรียกว่า smooth อะแต่ถ้าเป็นแบบที่ไม่ใช่ support Pure Sine Wave มันจะเป็นลักษณะแบบเป็นเหลี่ยมๆของการพอดกราฟที่เป็น sine wave แบบเป็นลูกคลื่น ผลของการใช้อินเวอร์เตอร์ที่ไม่รองรับ Pure Sine Wave เนี่ยมันจะเจอปัญหากับพวกอุปกรณ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์ครับ ถ้าเป็นพวกทีวีเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปอะไรไม่ค่อยมีผลนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ที่ไม่ได้รองรับ Pure Sine Wave แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยากจะครอบจักรวาลเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะจ่ายไฟ 220 โวลต์ให้กับพัดลมไหมมอเตอร์อะไรไหมถูกไหมไหนๆก็ซื้อแล้วก็เลยซื้อทีเดียว เพราะฉะนั้นในการซื้อพวกอินเวอร์เตอร์เนี่ยหลายๆ user ก็จะซื้อแบบที่เป็น Pure Sine Wave ถามว่า Pure Sine Wave ดียังไง เวลาที่เราไปใช้กับพวกมอเตอร์ อย่างเช่นพัดลมอย่างเงี้ยมันจะไม่มีการเสียงหึ่ง หึ่ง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  มันจะเกิดขึ้นถ้าใช้อินเวอร์เตอร์ที่ไม่ support Pure Sine Wave เวลาเปิดมอเตอร์นะ พวกพัดลมนะ คือหนวกหูอะ ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่หนวกหูไม่ work มันไม่ได้เป็น pure sine มันก็เลยกลายเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์เนี่ยเขาก็จะนิยมใช้อินเวอร์เตอร์ที่เป็น pure sine wave นะครับ ทีนี้ สาเหตุสำคัญของการ ที่เราต้องมาคุยเรื่องของตัว โซลาร์เซลล์แบบ off grid ด้วยก็คือ เราพึ่งพาอะไร เราพึ่งพาแบตเตอรี่ในการจ่ายไฟถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือแบตเตอรี่เราความจุเท่าไหร่ คัดไปทีนึงแมวตีกัน <laughs> สามสีตีกับไอ้เปิ่ม นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมีความจุของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าโหลดเยอะๆนึกภาพนะ เช่นผมอาจจะใช้ เตาปิ้งย่าง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำความร้อนเนี่ยบอกเลยว่ากินไฟเยอะมากนะ ระดับ1,000 วัตต์อย่างเงี้ยโหแป๊บเดียวแบตเตอรี่หมดแล้วนะ นึกภาพออกใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นโซลาร์เซลล์แบบ off grid เนี่ยจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเราใช้งานจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะดีไซน์ไว้ใช้กับ พื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง นึกภาพออกไหมไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง การไฟฟ้าเข้าไม่ถึงสายโครงข่ายสายไฟเข้าไม่ถึงอยู่กลางป่าตามเขา ไปตั้งแคมป์แล้วไม่มีไฟนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ตั้งแคมป์แล้วไม่มีไฟจะใช้งาน นั่นคือโซลาร์เซลล์แบบ off grid เห็นไหมเห็นไหมเห็นภาพไหมแต่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะเห็น power station ที่มันรวมทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ย คืออะไรแบตเตอรี่ solar charger inverter นะ เหลือแค่ solar panel ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ตัวนี้มันแยกออกไป ซึ่งก็ผมเป็นแบบพับอยู่แล้ว มันก็เลยกลายว่าสะดวก แล้วก็ต่อผ่าน MC4 เข้ามาก็ใช้งานได้นะครับ ก็ ต้องบอกงี้ครับว่าเพราะฉะนั้นต้นทุนหลักๆของโซล่าเซลล์ที่เป็นระบบ off grid เลยและราคาแพงมากๆเลยคืออะไรแบตเตอรี่ครับ บอกเลยว่าแบตเตอรี่แพงแน่ๆเพราะว่าถ้าเราต้องการจะสำรองไฟให้ใช้งานได้ตลอดทั้งคืนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจำนวนมากๆอาจจะเป็นพวกแอร์ นึกภาพออกไหมแต่แอร์เองมันก็ยังแบบ กินประมาณหนึ่งช่วงแรกที่มันทำนะแต่มันก็กินอ่ะถูกไหมประเภทแบบแอร์ทำงานทีนึงประมาณ1,000 กว่าวัตต์อย่างเงี้ยงั้นถ้าแบตเตอรี่แบบความจุไม่เยอะพอแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอ่ะถูกไหมเพราะนั้นโซล่าเซลล์ off grid ถูกดีไซน์ไว้จริงๆแล้วไว้ใช้งานกับในพื้นที่ที่ ไม่มีไฟเข้าถึง แล้วคุณต้องการใช้ไฟนึกภาพออกใช่ไหมเพราะนั้นถ้าวันนี้เราบอกว่าเราต้องการติดโซล่าเซลล์แล้วต้องการจะประหยัดเงินในกระเป๋าเราจากการใช้ไฟฟ้าเนี่ย แล้วคุณเลือกติดระบบที่เป็นโซล่าเซลล์แบบ off grid นึกภาพออกไหม มันไม่ประหยัดนะเพราะว่าค่าแบตเตอรี่แพงนะ แบตเตอรี่แพงไม่พอแบตเตอรี่มีอายุการใช้งาน นึกออกใช่ไหมแล้วถ้าเราประเภทแบบ discharge เยอะๆคือใช้งานไฟจนกระทั่งหมดบ่อยๆเนี่ย เซลล์แบตก็จะเสื่อมเร็วด้วย เห็นภาพไหมนั่นคือประเด็นหนึ่งที่หลายคนลืมคิดไปนะครับแต่โอเคในบ้านบางพื้นที่ต่างจังหวัดที่แบบโครงข่ายสายไฟเข้าไม่ถึงจริงๆเนี่ยอันนี้ยอมรับได้ว่ามันเป็นข้อจำกัดที่เขายอมรับได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มีไฟใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับถ้าเราบอกว่าเราอยากจะประหยัดไฟจากการใช้โซลาร์เซลล์ แล้วเราเลือกที่จะมาติดโซลาร์เซลล์แบบ off grid มันไม่ได้ช่วยประหยัดนะครับ บ้านคุณมีไฟฟ้าใช้อยู่แล้วต้นทุนของแบตเตอรี่มันแพง มันไม่คุ้มแน่ๆแล้วก็พอพ้นระยะประมาณสัก3ปี5ปีไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกนั่นก็เป็นต้นทุนก้อนใหญ่ๆอีกซึ่งมันก็จะไม่ช่วยในการประหยัดค่าไฟสักเท่าไหร่นะถ้าพูดกันลักษณะมุมมองนี้ นะครับ กับอีกระบบหนึ่งที่ผมก็จะบอกต่อก็คือโซลาร์เซลล์แบบที่เขาเรียกว่า on grid on grid นะอันนี้ on grid นะ on grid บอกเลยว่าต้นทุนของตัวชุดอุปกรณ์เนี่ยถูกกว่า off grid เยอะเลยนะครับแต่ก็อยู่ที่อุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ด้วยว่าใช้เกรดขนาดไหนนะครับ ระบบ on grid เนี่ยจะต้องใช้กับ ไฟบ้านงั้นบ้านต่างจังหวัดที่บอกว่าไม่มีระบบไฟฟ้าใช้เลยใช้ระบบ on grid ไม่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้มันต้องมีไฟเลี้ยง ในระบบอยู่แล้วนะครับคือมีไฟ main หลักในการใช้งานแบบนี้แหละถึงจะเรียกว่าประหยัดค่าไฟครับเพียงแต่ว่าระบบ on grid เนี่ย ต้องบอกงี้ครับว่าส่วนใหญ่ ถ้าอยากจะประหยัดไฟจะต้องเป็นการที่เราใช้ไฟในช่วงเวลากลางวันสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าระบบ on grid จะเป็นตัวเติมไฟ 220 โวลต์เข้ามาในบ้าน ทำให้ มันกินไฟจากการไฟฟ้าน้อยลงถ้าพูดถึงนะ ระบบ on grid คืออะไรครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างผมคุยให้ฟังแบบนี้นะครับมีโซล่าพาเนลแน่ๆคือมีแผงโซล่าเซลล์ที่เพื่อนๆเนี่ยก็ติดกันอยู่แล้วนะครับจะเอากี่วัตต์ก็ว่ากันไปแล้วก็จะเอาเป็น high volt หรือเปล่าหรือจะเป็น low volt นะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละ High volt ถือว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับมันก็เลยกลายว่าหลายๆบ้านในปัจจุบันที่ติดตั้งกันอยู่ตอนนี้แล้วก็ต้องการประหยัดพลังงานเนี่ยเขาก็จะใช้โซลาร์เซลล์ลักษณะแบบที่เป็น on grid นะครับแล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ประเภทแบบเต็มหลังคาเลยนะประเภทแบบติดกัน 3K วัตต์ 5K วัตต์ 10K วัตต์นี่โรงงานเลยนะ10K วัตต์ 20K วัตต์อะไรประมาณนี้คือโรงงานเลยนะครับ ประหยัดค่าไฟได้จริงอันนี้บอกเลยว่าประหยัดค่าไฟได้จริงแต่คุณจะต้องใช้ไฟช่วงเวลากลางวันเพราะอะไรครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะอุปกรณ์ของโซลาร์เซลล์แบบ on grid มี solar panel แล้วก็คือแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์อีกตัวนึงที่เรียกว่า grid tie Grid tie ทำหน้าที่ในการแปลงไฟของตัวโซลาร์เซลล์นะครับมาเป็นไฟ 220 โวลต์แล้วจ่ายเข้าไปในบ้าน เติมไฟเข้าไปในบ้าน นะครับเติมไฟเข้าระบบไปในบ้าน สมมุติว่าเราเติมไฟเข้าไปในบ้านที่ 1,000 วัตต์ เราใช้แค่ทีวี เราใช้แค่พัดลมมันไม่ถึง 1,000 นะนึกภาพออกใช่ไหมถ้าโหลดมีแค่นี้อาจจะเก่งอาจจะโหลดสักประมาณสักผมให้500 วัตต์ แต่ว่าไฟที่โซลาร์เซลล์ผลิตให้แล้วก็จ่ายเข้ามาในบ้านเนี่ย220 โวลต์ผ่าน grid tie มาได้ 1,000 วัตต์เนี่ยถ้าว่ามันจะมีส่วนเหลือ 500 วัตต์ที่เกินอยู่ นึกออกใช่ไหม มันจะเจอปัญหาอันหนึ่งก็คือจะมีการจ่ายไฟย้อนออกไปนอกมิเตอร์ นะครับมิเตอร์จะหมุนย้อน <laughs> พูดง่ายๆมิเตอร์จะหมุนย้อนมิเตอร์หมุนย้อนเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะเป็นประเด็นกับการไฟฟ้านะการไฟฟ้าก็จะบอกเอ้ยมันขาดมันปลอดภัยมันไม่ปลอดภัยในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายว่าในอุปกรณ์ของโซลาร์เซลล์แบบ on grid จะต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือการติดกันย้อน นะครับกันย้อนที่ว่าคืออะไรก็คือแบบมันจะมีตัวเช็ค ตัวแอมมิเตอร์นะครับที่ตัวสะพานไฟหรือหม้อแปลงไฟของบ้านไอ้ที่สะพานไฟอะเบรกเกอร์หลักของบ้านอะเพื่อจะเช็คว่ามีการย้อนของไฟขึ้นไหมถ้ามีก็จะทำการตัดการทำงานของตัว grid tie ไปหรือว่ามีการควบคุมให้มันผลิตกระแสไฟได้ อยู่ในปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้งานภายในบ้าน นะเพราะพวกที่ grid tie ฉลาดนะ grid tie ฉลาดมันก็จะแพงหน่อยอาจจะหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยแล้วแต่บางระบบก็จะเป็นลักษณะ grid tie ที่ control ได้ผ่าน IoT ก็คือผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ grid tie ตัวที่เราเลือกเอามาใช้ในบ้านลักษณะของโซลาร์เซลล์ที่เป็น on grid บอกเลยว่าปัจจุบันหลายยี่ห้อหลายมาตรฐานมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตรวจรับรองจาก การไฟฟ้าด้วยว่าโอเคได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ระบบ on grid ก็เลยเป็นอะไรที่ ก้ำกึ่งนะจริงๆถ้าถามผมนะ on grid ก็เป็นระบบก้ำกึ่ง อย่างบางที่เขาติดกันเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งการไฟฟ้าอะไรเพราะระบบเล็กอะไรประมาณนี้แต่ถ้าระบบใหญ่ก็ควรจะต้องทำเพราะไม่งั้นการไฟฟ้าเล่นแน่ๆนะครับ นั่นคือระบบ on grid ทีนี้ on grid พอเราคุยถึงตรงนี้เราจะเริ่มรู้แล้วว่าอ้าว ถ้าบ้านไหนที่ประเภทแบบว่าไม่อยู่บ้านเป็นหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศอย่างเงี้ย ออกจากบ้านตอนเช้ากลับบ้านอีกทีค่ำๆหรือว่าเย็นๆไปแล้วเนี่ยอยากจะติดโซล่าเซลล์แบบ on grid เพื่อจะประหยัดค่าไฟผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ช่วยประหยัดเลยเพราะอะไร คุณไม่ได้อยู่บ้านนะนึกภาพออกไหมคุณไม่ได้อยู่บ้านช่วงกลางวันตอนที่โซล่าเซลล์มันทำงานแล้วผลิตกระแสไฟ ตอนมันผลิตไฟคุณไม่ได้ใช้นึกออกใช่ไหม ไฟไม่ผลิตออกมาให้คุณใช้ เพราะคุณไม่อยู่บ้าน load มันไม่เกิดขึ้นไงถูกไหม แล้วก็ไอ้ตัวกันย้อนมันก็แบบว่าบล็อกไว้ไม่ให้มันมีการผลิตไฟเพราะฉะนั้นการผลิตไฟไม่เกิดเพราะคุณไม่ได้ใช้ นึกภาพออกใช่ไหม มันก็จะกลายว่าแล้วคุณติดโซล่าเซลล์แบบ on grid ไปเพื่ออะไร เห็นไหม แต่ถ้าเป็นแบบ off grid off grid คุณไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่แต่ความคุ้มทุนมันไม่ได้ นึกออกใช่ไหมแต่บางบ้านเขาอาจจะติดเพราะอะไรเพราะบางทีแบบไฟดับอะไรอย่างเงี้ยช่วงฝนตกไฟดับบางพื้นที่แบบว่าไฟดับบ่อยไม่มีไฟใช้อันนี้ตอบโจทย์แล้วถูกปะ พอ off grid ก็จะมาเลี้ยงตรงนั้นงั้นจุดประสงค์ของการใช้งานก็จะแตกต่างกันถ้าคุณบอกว่าติด off grid เพื่อจะประหยัดพลังงานให้ประหยัดค่าไฟผมว่ามันไม่ใช่แล้วในมุมมองนี้แต่ถ้าบอกทำไว้ off grid เพื่อแบบบางทีแบบบ้านไฟดับเนี่ยอันนี้โอเค เพราะว่าในระบบบ้านผมที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำระบบ ATS ด้วยก็คือ เวลาที่ไฟการไฟฟ้าดับ ระบบ off grid จะเข้ามาทำงานจ่ายไฟในบ้าน ทันทีหรือว่าเวลาที่ off grid แบตหมดนะมันก็จะตัดไปเอาไฟหลักของบ้านมาใช้งานเหมือนกันเป็นลักษณะเป็นประมาณนี้มีระบบ auto switch นะครับติดเข้าไปเพิ่มด้วยนะซึ่งก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เอามาทำให้2ระบบทำงานคู่กัน เพราะฉะนั้นมันจะมีแบบบางทีเราก็จะไปเจอระบบโซลาร์เซลล์แบบ on grid ที่เป็นแบบไฮบริดเพื่อนๆอาจจะเจอในตลาดนะครับโซลาร์เซลล์ on grid แบบไฮบริดไฮบริดก็คือทำงาน2ระบบนั่นเองนะครับ งั้นวันนี้ก็เลยจะมาคุยเพื่อนๆฟังครับว่าระบบโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันจริงๆถ้าแบ่งกันจริงๆก็มีแค่ off grid กับ on grid นะครับ on grid ก็คือเน้นใช้ไฟช่วงเวลากลางวันจริงๆนะครับก็ ประหยัดไฟจริงถ้าคุณอยู่บ้าน หรือ กรณีไม่อยู่บ้านนึกภาพนะกรณีไม่อยู่บ้าน บางคนก็มีการขายไฟคืนให้การไฟฟ้าแต่อันนี้ต้องไปคุยกับการไฟฟ้านะครับก็จะได้ ผมไม่แน่ใจว่าหน่วยละ2บาทหรือเปล่านะแต่เท่าที่เคยหาข้อมูลมาก็หน่วยหนึ่ง2บาทคำถามอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันคุ้มไหมกับเงินที่ลงทุนไปในการทำโซลาร์เซลล์แล้วมาขายไฟคืนการไฟฟ้าหน่วยละ2บาท ไม่รู้ผมไม่รู้แต่ผมว่ามันไม่คุ้มนะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยมีไหมบอกเลยว่ามีครับมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะค่อยๆ drop ประสิทธิภาพ efficiency ในการผลิตกระแสไฟลงไปเรื่อยๆนะครับ8 ปี 10 ปียังไงใช้ได้อยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอนนะสำหรับเรื่องของตัวแผงโซลาร์เซลล์แต่ก็ต้องเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะไม่ใช่ไปซื้อแบบแผงโซลาร์เซลล์แบบห่วยๆมาใช้อะไรเงี้ยหรือบางคนไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์แบบมือ2มาซึ่งแน่นอนมือ2เนี่ย มันน่าจะถูกใช้งานมาอย่างน้อยแบบ5 ปี 10 ปีมาแล้วอ่ะคุณได้มาก็คือแบบ กระแสไฟที่ผลิตได้อาจจะผลิตได้แค่สักประมาณ 60% จาก ความสามารถสูงสุดที่มันทำได้ นึกภาพเอาแล้วกันมันจะแล้วเวลาตอนที่มันเสื่อมมันจะเสื่อมถดถอยแบบรวดเร็ว มันก็จะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้นมากๆสำหรับโซลาร์เซลล์แบบที่เป็น มือสองนะแต่ก็ไม่แน่บางทีคุณอยากจะได้มือสองคุณภาพดีก็ได้นี้ผมตอบไม่ได้จริงๆอันนี้บอกตรงๆนะครับ งั้นถ้าเพื่อนๆแบบงบถึงก็ซื้อมือหนึ่งไปนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเฉยๆในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็นแบบ on grid off grid เพราะบางคนแบบยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอะไรคือ on grid อะไรคือ off grid นะครับวันนี้มาขยายความให้เพื่อนๆฟัง นะครับส่วนตัว power station เนี่ยจัดอยู่ในลักษณะโซลาร์เซลล์แบบที่เขาเรียกว่า off grid นะครับ แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันรวมแบตเตอรี่ทั้งหมดไว้ในนี้แล้วนะครับแล้วก็ solar charger ก็อยู่ในนี้อินเวอร์เตอร์ก็อยู่ในนี้นะครับมันก็เลยกลายว่าค่อนข้างสะดวกปัจจุบันเนี่ย power station เนี่ยจัดได้ว่าเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งชนิดหนึ่งแล้วนะอย่างตัวเนี้ย ความจุแบตเตอรี่ 80,000 มิลลิแอมนะครับมันก็ฟังดูยากนะแต่ถ้าพอมามองในตัวเลขของตัววัตต์อาวแล้วมันจะอยู่ที่ 288 วัตต์อาว นะครับใช้งานได้แบบว่ามี IoT ด้วยนะตัวนี้มี IoT ด้วยนะ Connect อินเทอร์เน็ตได้ผ่าน Wi-Fi แล้วผมก็ควบคุมผ่านมือถือได้นะ มีทั้งตัว charger ธรรมดานะครับ Support Power Delivery Type C นะ Quick Charge 3.0 แล้วก็มีแบบไฟสปอตไลท์ส่องอะไรเงี้ยเพื่อใช้งานในแคมป์อะไรเงี้ยมี outlet 12 โวลต์นะมีพอร์ตต่อด้วยธรรมดา แล้วก็มีตัว 220 โวลต์จ่ายไฟแบบ Pure Sine Wave นะครับ ด้านข้างเองก็เนี่ยสามารถที่จะชาร์จ ไฟเข้าแบตเตอรี่ได้ทั้งที่เป็นโซลาร์พาเนลเนี่ยเห็นไหม ไปผ่านพอร์ต MC4 ผ่านตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ต่อผ่าน 220 โวลต์เนี่ยไปเจอพอร์ต 220 โวลต์ที่ไหนก็ได้เสียบชาร์จเลย แล้วเป็นชาร์จเร็วด้วยนะ ชั่วโมงครึ่งก็เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ มีตัวพอร์ตนี้เหมือนกัน แทนที่เป็น MC4 ต่อเข้ากับ outlet 12 โวลต์ของรถยนต์เวลาที่เราเดินทางเพื่อชาร์จแบตตัวนี้ก็ได้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ผมซื้อตัว EcoFlow ตัวนี้แหละนะครับอย่างที่ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆฟังไปแล้ว เพราะว่ามันไม่ต้องการ power supply นะครับ ถ้าเราซื้อของ Bluetti มันต้องมี power supply อีกตัวหนึ่งกลายว่าผมต้องซื้อ 2 ชิ้น 1 ชิ้นคืออันนี้แล้ว power supply อีก แต่ EcoFlow มันรวมไว้ในนี้ด้วยกันเลยไงนี่นะตัวนี้คือ 288 วัตต์อาวแล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือผมเสริมแบตได้ในอนาคตถ้าผมบอกเอ้ยผมอยากให้ความจุเป็น 500 กว่าวัตต์อาวใช่ไหมผมก็ซื้อแบตเสริม เข้ามา มันก็จะกลายเป็น 500 เท่าไหร่อ่ะ500 570กว่าวัตต์อาว ก็สบายสบายเลยไปแคมปิ้งอยากจะ ทอดกระทะไฟฟ้าหุงข้าวโอ้สบายแล้วระหว่าง วันที่ยังไม่ได้ใช้ก็ชาร์จผ่านโซลาร์พาเนลไป หรือว่าระหว่างเดินทางที่เรามีการย้ายพื้นที่ในการกางเต็นท์ก็ชาร์จผ่านรถยนต์ไปอะไรเงี้ยหรือไปเจอพื้นที่ที่มีไฟ 220 โวลต์ก็จับชาร์จแม่งซะเลยเห็นไหมเห็นไหมประโยชน์เยอะ ผมก็เลยขายชุดโซลาร์เซลล์แบบที่เป็น off grid เดิมทิ้งออกไปเลย แล้วก็เป็นตัวนี้มาแทนเป็นเรื่องของตัว power station นั่นเองนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้งานในจุดประสงค์ที่แบบ ให้มันครบอ่ะ เพราะไม่งั้นเวลาผมใช้งานในบ้านเป็น off grid เวลาออกไปแคมปิ้งเอาไปไม่ได้ถูกไหมผมมีแบตเตอรี่ลูกเบ้อเร่ออย่างเงี้ยมันก็ไม่ตอบโจทย์แล้ว แต่พอเป็น power station มันใช้งานได้ง่าย ๆ เลย นะวันนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆครับในเรื่องของโซลาร์เซลล์ที่ผมอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับในลักษณะของโซลาร์เซลล์ที่เป็นแบบ off grid on grid ครับมี on grid แบบไฮบริดด้วยนะครับแล้วก็ได้ให้เพื่อนๆเห็นแวบๆสำหรับ power station นะใครสนใจ power station ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไว้ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นใน description คำบรรยายไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ วันนี้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อนๆจะได้ทราบผมอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ตามชม EasyEasy6395 นะครับสวัสดีครับ